อย่าเฮ็ด
ท่านว่าน้อยก็ดื้อดื้อปลาลุงเอ้ยสบายดีเด้อ
ทางข่าวนั้นบ่น้าบ่ร้ายปีนี้นะ
บังดูบังดูบังดูผมบังดูความดื้อนะปลาลุงหาไปเลี้ยงซอยในเด้อนี่เด้
เสือนี่ได้ เอาไปแน่เอาไปแน่ให้ไปเลยรถนี่
อ เลี้ยงบ่ไหวเลยเด้อ
บ่น้ำจะกีบดอก
เอ้ยเนยเอ้ยนัดซ่าก็เลี้ยงบ่ไหวแล้ว
คนผู้เนาะคนผู้ได้นี่นะ
ฝนกระตกพอพ้นพี่น้องเอ้ย
คนผู้นี่ฮะใส่ถุงนุ่งไว้วะเอาไว้พอแล้ว เอาถุงยางบ่เอา
พอแล้วพอแล้วเอ้ยเนยไปแช่ให้แล้วลูก
เอ้ยเนี่ยไปแห่เลยนะนั่นโอ้ย
หนาวแถๆพวกนี้ผู้ลมมาแล้วผู้ฝนกระตกบัดนี้
หาเสือกันยาวเลย
เนยก็ให้เสือแขนยาวแน่นซ่า
รับจ้างหา ยาวไปลูกพกไปพาดมาจูงไข่ได้ หนาวน่ะ
ไอ้แม่ร้อย
ไม่รู้ว่าจะไปเฮียงน่ะ
จะไปเห็ดหยังอะนะบ่ลูก
นั่นดิ
จำ <laughs> เอาไปหยังจำจำมา ฝนตกฝนสาดเข้ามาเลยนี่โอ๊ยไฟดอกหน้าบ้านบ่ได้เปิดซับ
ก็เลยคือไม่หนังสือมัน
หน่อยเสื้อข้าปอกแป๊กปอกแป๊ก
มึงในพ้นฟ้าเสือหัวน่ะยังแจ่มแจ่มอยู่ฮะ เบิ่ง
ใส่เสื้อแขนยาว
น้องเด้อซ่าเอาไปทางไหนบ่ได้ทู
ย่อขึ้นให้อันโทรศัพท์กับอัน ปลดออกปลดออกให้เขาไปสากอยู่ตู้ผู้ก็ได้สากอยู่เฮือนผู้ก็ได้
อันนั้นปากมันออกบ่
บ่ออกแต่ของเฮา
ฮะ ของมึงเยอะเป็นเทิงสิบ่
ใส่เสื้อแขนยาว เลิกเฮียนมาแล้วก็ซักไว้แน่มื้ออื่นน่ะเด้อ
นี่ก่อนจัง ยังน้อยช่วยจักสากเอาไปสาก
ตากอยู่กระท่อมก็ได้อยู่ในเฮือนก็ได้ ไม่ถอด
มาสากเพื่อนบอกก็แล้วแต่ชู
นี่เดี๋ยวก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกเลยตัวนี้บ่ได้ใส่ ปลั๊กพัดลมไอ้น้ำ
เหมาะจะก่อนมันจะเสือ โทรศัพท์นี่
ถอดออกก่อนก้นโทรศัพท์
ก่อน
น้ำหาหยังลูกหาหยัง
สากโทรศัพท์
หาหยังเด้คนหน่อยนี่
กูเหมาะจะปักทางนี้
อย่ามาสากแค่นี้นะเนยอย่ามันดึงเลย
เอาเป็นเพื่อนเขาจะเอาขึ้นเอาขึ้นรถ ไปสากเป็นเพื่อนถูกไหม สากกระท่อมก็ได้ไม่ได้จะเอาขึ้น
สากไว้อยู่เพื่อน ผูกสากอยู่ครัวก็ได้สากอยู่ไสก็ได้กระท่อมก็ได้ บ่ได้อึดบอนสากอยู่นี่ย่านมันห้ามดึงบ่แม่นหยัง คือเก่าสิบ่ได้ใช้โทรศัพท์
มันเมื่อยนะมันวนค่ะสูอุ้ย
ถูกจักหาหยังเพิ่นน่ะผู้
ไปละ จะเปลี่ยนไปช่าง โชคใส่หายังบ่นี่
หาหยังแหล้วผู้จักหน่อยก็เฮ็ดเดี๋ยวกลับกาบไปแล้วนี่
กับกาบห้ามกับกาบ กับกาบอาบน้ำนะคลองดูฮะเห็ดดูฮะ เป็ดมันเห็ดอะไรเป็ดน่ะ หำ มันห้องก้าก้าก้ามันห้อง
ใส่หมวกเบี้ยวเลยผู้ ฝนปล่อยๆก็เลยใส่หมวกให้เพิ่น เพิ่นเฮ็ด พ่อกับกระเพาะขึ้นอีกแล้ว กระปุ่นเฮ็ดไปค่ะ
ไปลูกพี่ไป ขึ้นเฮือนไป เพื่อนเพื่อพอ ไปพอหิวพอจะกิน
บ่ยังบ่ได้กินข้าวได้ลูกนะ เสนอเมนูอบหมูสมุนไพรพี่น้องเอ้ยอาหารแรงเราเป็นคนเฮ็ดเองมาลงมือเฮ็ดเอง อบหมูสมุนไพรสู่เด็กๆกิน คนในครอบครัวบ่ได้เพิ่น แซ่บๆกัน ใส่กะเพราลงไปพี่น้องเลยสีสันหอมกุ้มๆเลย ตักก็ได้ปลาลุงเอ้ยน้องเนยเป็นผู้ตัก เอาเด้อเนยเด้อ
เอาแม่มันก่อน
เอาหนังมันแน่ อบหมูสมุนไพรเออย่อโลด เทลงเทลงหมักสูตรหนังมันอยู่ เอาฉีดมันแน่ฉีดนะพอน้ำมันนะ ฉีดมา ทางนี้กำลังสิก้อยเจียว ค่อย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 จ้าจ้า ลมเด้อ
ไปสิลูกเด้อ
พอลงนะพอแล้วยังพอได้แก่
มาเด้อ
มาห้ามอย่าฮ้อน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 
มันฮะ
ฮ้อนฮ้อนจับก่อน
เพื่อไปกินข้าวไปจักมือ
นู่นเจ้าเจ้า
เออเพิ่มเพิ่ม
ฮ้อนฮ้อนมันฮ้อน
นะ
เบิ่งแม่กินมากินข้าว
นั่งลงนั่งลงให้พอมาป่อนมา
ไปก่อน
มาเด้อปลาลูกกินข้าวน้ำกันเด้อข้าวแรงน้ำกันเด้อ
พี่มานั่งพี่มานั่งพี่มาอยากมานั่งไม่อยากนั่งเนี่ย
นั่งเลยลูกข้าวลงกันแจวกันเลย
สบายดีป่าลุงมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อจ้าป่าลุง สบายดีป่าลุง
ไปดีพี่น้องกินข้าวแรง
ข้าวแรง
แรงน้ำกันเด้อปลาลูก หมูสมุนไพร
กินข้าวก่อนฟังหน่อยค่ะ
แล้วสิกินอะไร
ข้าคออยู่ปะ
อืม มึกเลย
ก่อนนอนแล้ว
ถ้าก็ปอนหน่อย ไปหาผูกลูกไก่
เดี๋ยวตัวประแพงน้ำหาย ไปเอากินเม็ดนึงสองเม็ด
อ่าน
มีหาผูกเบิด
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ก็เพาะ
อืมโอ้ยลืมจำเปิดคน
มืดแล้วเป็นยัง
ป้นตอนบ่ได้มันยังฮ้อน ป้อนน้ำก่อน มึงสิอาชีพมันป้อน ใส่
นางดีๆนะคะเมื่อนางเอกก็ได้เลยลูกนางของมอกอยู่ ไปเลยอย่าไปเพื่อนเนี่ยอะไร
น้ำเด้อ
นั่งเองแล้วนั่งเองแล้ว
นางเองแล้ว นางเองแล้วเร็วคนรอไปสิไปสีเห็นนั่นน่ะ
นั่งเองนั่งเองเออ
น้ำแม่ป้อน
ต้องนั่งห้างก็ไปนั่งอยู่ข้างห้างลูกบ้าน
ให้เรื่องใช่ไหม
นี่นั่งเองคือหมูนั่งไพ่นั่งมันนะนี่ เร็ว
หอดนะสดจิมันเนาะ มันอยากไปเลยนี่
มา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 หาแม่อีแม่มามาจ้ะมา
ปากก็ติดมืออยู่คุณแปบๆอยู่
มาให้แม่มาแม่ก่อนนะ
โอ้ห่างปวดเนาะ
มันหิว
กินซะสบายดีเด้อปลาลุงกินข้าวแรงน้ำกันเด้อเมนูอบหมูเด้อมื้อนี้
คำแรกเขาปั๊บปึ้งเลย
อุ้ยเสิร์ฟ
ครับ
มันสิเหยียบแล้ว
ใช่สุจ้าปลาลุงนะลูกสุจ้านะ สุจ้าปลาลุง
จ้า หมูจ้า
ดีครับก่อนดีครับ ดีครับจืดๆเห็นมันเลยจืดๆนะ ไปเลยก่อน
เอา
นั่นแหละ
คนเผา
คนนั่งกินข้าว ใส่เอาซะ
ไปปะลูก
กินกินกินอิ่มพอจะพาขึ้นทั้งเฮือนเลย
ไปเรียนเพื่อน
เขาก็หอมๆนั่นนะจ้ะกินแซ่บๆเขาก็
เด็กๆสิเบิ่งหนังบ่
เบิ่ง
คืนนี่หัวคนเดียวคืน
ให้ว่าคนเดียว
หัวเขากลุ่มกัน
จำตัว แค่
ก็เป็นผู้ทาสีเพื่อนปะนะ
อืม
มัม
ก็จะเอาสียังเนาะ
ทางของพื้นไว้ตามมองตาแหละ
ห้องพื้น
ข้างนอกนะสีขาวข้างนอก
อืม สีห้องพื้นยังวะ สีขาวน่ะ
กินน้ำคือว่าแซ่บเลยเด้อ
อืมบ่วงนะครับ มันไปฮะป้อนให้เพิ่นนะปาก
นี่นั่งเล่นเลยนั่งลงนี่นั่งคัตมาดโลดนี่
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
คัตมาดโลดนี่
ถูกเลยสิก่อน
อ่ะ
เออ
อืม
อ่ะ นั่งนั่งแล้ว
อืม
<laughs> เอ้ยนายบอกให้นางข้าตามมา ถ้าเกิดบ่เฮ้ย
เบิดบ่
ถ้าเกิดมาไหน
เอาเพื่อนแล้วถอดเกิดบ่
ถ้าเขาเกิดวะ มั้งนึกมากเลย ครั้งหนึ่งได้
เบิ่งป้อนก่อน
ได้ ดีเข้าพี่นี่
อืม ทำต้มซะก่อนทอด
ไปถูกไอ้
มันเคยกินข้าวยำแรงดิ
ทำถามว่าบุกขึ้น
ไปเฮ็ดกินหมู
อืมปลาลุง <laughs> กินหมู กิน
จักอ่างเนาะ
สีงูเหรอลูก
จักให้เบิ่งบ่
ไม่อ่านแล้วหาเบิ้ง กินข้าวแรงกับยำหมดนี่ กินข้าวแรง
กินข้าวแรกกับหยังลูก
กับยางนี่ยางนี่อ่ะอบบัวลูก
กับหยัง อบหมู อบหมูนะ
ไปลูกมากินข้าวอบหมูน้ำกันเด้อ
แจว แจวอะดู แจวให้หน่อย
เองเหิน เอากินข้าวนี่ เอากินข้าว
พาตีนเนี่ยกินแล้ว
กินสิ
ปั่นเขาไป
แซ่บเก่าบุจักแซ่บใหม่บุจักใหญ่
บ่ส่งดอก
ฮะจักม่วนจักบ่ม่วนบ่ได้ยินเนาะ
บ่ม่วนนะ
ทำอะไรนี่ฮะ
อบหมูเขาก็เป็นเด้ เขาอบหมู
นั่งกินดีๆลูกนั่งกินดีๆ
นอนกินอันนี้ลูกงูสีเขียวเด้ โบราณนะนอนกินน่ะเร็ว
งูเกี่ยวได้นอนกินกลางคืนแล้วลูกๆลูกกินดีๆไว้
ไอ้ไอ้
มา
เอาเร็วๆๆปลาลุงอายปลาลุงได้นี่
ไอ้ตัวลุงไหม
ปลาลุงมันหัวควันได้นี่
ข่าวนี้แล้วลองในแบบของเราเลยเราบ่สนใจอย่างเลยนะ
มาเบิ่งได้นี่ เนาะ
ลองสไตล์ของเราเองเลยบ่สนใจเลย
อันนี้ว่าพัวอันนั้นนะบ่พัวนักร้องเก่า แฟนเก่า
กินข้าวลูกกินข้าวอิ่มแล้วพอจะพากันเทิงเฮือน
มาจับอะไรยิงเลย มา
จ้ำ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 อันนั้นบอกพี่กินบ่ได้
แจ้วอันนี้
แก้วแก้ว
พอพอ เอามา ไงไว้ดูบ่เนี่ยให้พ่อเบิ่งดูบ่ทำกินข้าวแล้วเก่งได้นี่บอกพ่อดู
อย่าไปจับเบื้อง
นอนแต่เว้นเด้อมื้อนี้เด้อ เงินบ่พอ
ไปทำชินอนเตเว่นอยู่
ลงไปมันนอนอยู่
นอน นอนอะไรบ่ได้มาเลยเรามาสิมา
ไปผมไปกินข้าวไป
ทำนอน
กินข้าวไว้ ไปให้เลยป้อนข้าวไว้ครับมาให้ปลาลุงมาดูไป
กินเจ๊อะไร
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตรงนี้เฮ็ดมันเคลื่อนได้ปลาลุงบ่เห็นเออจ้า ไปกินข้าวให้เบิ่งก่อน
กินครับยกมือยกมือ
บ่เห็นทางนี้นะพูนห้ามไปอยู่ทางหน้าพูนปลาลุงยังเห็น
ยกมือยกมือ
ตั้งตาได้
ไหนกินข้าวเร็วเนยป้อนแล้วนะ
อันนั้นนี่แม่ผู้เอื้อช่องคนน่ะแพงมาหาแม่แต่พวกนั้นค่ะ เดี๋ยวมาฟังที่พ่อหลุดนะ โอ้เห็ดคือกบจะไปได้มาแต่ใจเนาะ
มาเร็วมาเร็วอย่า
มาเร็ว
ไป
มาลูก
คือเบิ่งเอาผักแทะ
รับน้ำกับมาท่าน เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ
ก็เบิ่งหลักลองหมอน
ขอบคุณครับ เห็ดขี้ขาดเห็ดนะนี่นะ
อิ่มแล้วบ่
ยังครับท่านอิ่ม ท่านอิ่มมัน
เออทันอิ่มกับทันอิ่ม ว่าหนูสิ
ลมป่องเด้อ
หนูสิโดดใส่นะ หนูเซี่ยวๆอยู่นะมันสิโดดใส่นะ
งูไงเออ
หนูขวกๆในป่านะ แนวแจ้นะ
ผูเห็ดนะคือใช่ ไม่ให้ภูเขาติดตีนนะพวกเนี่ยยางลายตีนสะพานห้อยนี่ ว่าเห็ดหมูเจ็บไปค่ะ กินข้าวว่าบัดนี้ไปเอา โอ้ยอย่าไปโยนใส่หมูที่ละหมูก็กินนั่นน่ะแล้วเฮ้ยให้พาเห็ดนั่นนี่บ่
เงาคือข้างเจเดเลยบ่
ยังบ่ทันมาหาจักหน่อย อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดกินข้าวนี่กินข้าวนี่
บัม
ฉันพาพ่อขึ้นพอพาขึ้นเพื่อนได้จ้ะ กินบ่สิชิมค่ะ
ไป เอาแม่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 
กินบ่ชิมหมู
ไปเลย
กินชิ้นหมูก่อนตารางมือก่อนไป
ล้างมือไปค่ะ
อ่ะพอพากระเทือนไปเลยเราเดินเดินเทือน ตึงเข้าไปในได้ปะเนาะตึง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 ยืดเท้า
ไปลูก
ยืดเท้าออก
โอ้โหให้อยู่ ตั้งแต่พูดใส่กระด้งแล้วเนาะ
ได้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 
มันจันยังสิ
อันนี้
ยังบ่ทันได้กิน
ทิมมันเอานะทิม อ่ะจุ่มจุ่มจุ่มแล้วไปเสร็จมือใช้แค่ตะโลพอจะไปกับเทือน
ของแสบที่หนึ่งมานะ
มา ไปไป
คือของบ้านด้วย
พูดเนี่ย
เซเมอร์โอ้มันจับความด้วย
รู้จะทำ
กินมันไม่จะขาวอ่ะพอเป็นไงเด้อ
ไปพี่น้อง
พาตีนน่ะ
เขาที่จีนบ่
ใช้ครั้งนี้เนี่ยทดสอบก่อน
นี่บ่
คนไทยของเท้า
ไปไป
ขาเท้า
แล้วก็ปิ้งดาว
หันทางของสิ
มีคนทานเหรอเจ้าอ่ะ
พี่น้องทางฝั่งไทยอ่ะ ฝ่าเท้า ขาเท้าอ่ะ
ดูท่าเท้ามา อาจารย์ตะกี้คือพูดไทยพูดลาวบ่เพราะเลย
มันอยากมาหมั่นของเขาถึงเป็นไป
อันดูแล้วเขาบอกแล้วแล้วแบบนี้ฮะ ที่เขาไทยโดนนะ เอาเลยว่าไทย จะกี่ว่าไทยไม่นั่นเลยค่ะ
เขาบอกว่าขอใจฉันเลย
มักทั่วทั่วมาเหียนสุด
ไม่ว่ามันพัง
เอามาหันไหนแล้วเขาเลยลืม
เขาไหวบ่
จานมาไทยแล้วผมขอท่าแรงเป็นคนใหญ่
จื้ออยู่พ่อใหญ่ จื้อดีอยู่ว่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่จื้อดีแล้ว
น้ำชานี่ตีอยู่ที่ไหน อยู่แห้งเหมือนน้ำชา
คนหน่อยกินไม่จะคล้ายอยู่เป็นมันง่วงเลยค่ะ
ข้ามันก็ข้าย้อนไปใส่หมูหรือมันไปโส
ข้าวเสียเป็นที่นึงเหรอ
มาลุง นี่
พอกันใหม่เด้อไปลุงเด้อขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชมแซ่บ
ไป อย่าเพิ่ง